สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับรายการ รายการ Pro Review ครับผม จากทางช่อง Millionhead Pro-Audio ครับ วันนี้มาอยู่กับผมไหล Millionhead ครับผม วันนี้เป็นคลิปแรกของผมเลย วันนี้เรามาอยู่กับ MIDI Controller ตัวล่าสุดจาก Novation ครับผม รุ่น Launchkey สามสิบเจ็ด Mark ทรี ครับ จริงๆแล้วในซีรีส์นี้มีให้เลือกใช้หลายรุ่นหลายขนาดเลยครับ ตามความถนัดของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นรุ่น ยี่สิบห้า คีย์ สามสิบเจ็ด คีย์ สี่สิบเก้า คีย์ หรือว่า หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ มีรุ่นมินิด้วยนะครับผม แต่ว่าวันนี้เราจะมาอยู่กับรุ่น สามสิบเจ็ด คีย์ครับ มาพร้อมกับฮาร์ดแวร์สุดล้ำ ดีไซน์โก้หรู และก็ซอฟต์แวร์อีกมากมายครับผม สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง พี ซี MacBook และ iPad ครับ จุดเด่นของตัวนี้จะอยู่ที่การดีไซน์ขึ้นมาพิเศษสำหรับโปรแกรม Ableton Live ครับผม แต่เดี๋ยวก่อนมันใช้ได้ทุกโปรแกรมครับ ใช่ มันใช้ได้กับทุกโปรแกรมครับ เพียงแต่มันอาจจะเข้าไม่ถึงฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ Ableton Live ครับผม ยกตัวอย่างเช่นไฟตรง pad นะครับผม ถ้าเสียบกับ Ableton Live แล้วเนี่ย จะสามารถปรับแต่งได้มากมายวิบวับวิบวับเลยครับผม โดยตัวเครื่องจะมีโปรแกรม Ableton Live Lite และปลั๊กอินต่างๆแถมไปให้มากมายเลยครับผม ตัวเครื่องจะเป็นสีดำครับ น้ำหนักไม่หนักมาก ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มีจำนวนคีย์ที่กำลังดีพอที่จะกดคอร์ดได้ครับผม เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มใช้ Ableton Live นะครับ หรือผู้ที่ใช้ Ableton Live เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นสำคัญอีกอย่างก็คือมีฟังก์ชันให้เลือกใช้มากมายครับผมทำให้การทำเพลงของคุณ flow ขึ้นไปอีกครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง เรามา unbox กันเลยดีกว่าครับผม เปิดมาก็จะเจอตัวเขาเลยนะครับ ไม่มีหลบไม่มีซ่อนเลยครับ เจอกันตรงๆเลยครับผม โอ้โห ดูสิ โอ้โห โก้หรูสุดๆไปเลยครับผม แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี Type B ไป Type A นะครับผม ถ้าลองจิ้มไปที่ลิ่มแล้วมันกดไม่ลงอ่าไม่ต้องตกใจครับผม มีพลาสติกกันกระแทกซ่อนอยู่ข้างในครับ อย่าลืมดึงออกกันด้วยนะครับผม ภายในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ฟังก์ชันเบื้องต้นของเจ้า Novation Launchkey สามสิบเจ็ด Mark ทรี กันดีกว่าครับผม เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ MIDI Controller ครับผม Pitch และ Modulation ครับ ปุ่มต่อไปฟังก์ชันต่อไปเป็น Arpeggiator ครับผม ตัวนี้เล่นได้หลากหลายเลยครับ จะยกระดับเมโลดี้ของคุณขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ คือเจ้าฟังก์ชันนี้เราสามารถปรับการใช้งานได้ผ่านลิ่มพวกนี้เลยครับ เขาจะมีเขียนอธิบายอยู่ เดี๋ยวผมจะลองกดตัว C ตัวเดียวนะครับ มันจะมาดุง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 นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกดเป็นคอร์ดนะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองปรับโน้ตให้มันเป็นหนึ่งส่วนสามสิบสองนะครับ โอ้รัวจะจัดเลยครับผม เดี๋ยวลองใหม่เป็นตัวนี้ดีกว่า Random นะครับผม ก็จะมาแบบสุ่มๆเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างการใช้งานฟังก์ชันนี้คร่าวๆนะครับผม ทีนี้ฟังก์ชันต่อไปจะเป็นฟังก์ชัน Scale Mode ครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ของเจ้าตัวนี้เลย ก็คือเราสามารถเลือกสเกลที่จะเล่นได้ครับผม โดยกดแบบนี้ครับ Shift Scale ให้มันกระพริบแบบนี้นะครับ ตุ้ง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 ทีนี้เรามาเลือกกันว่าจะเอาสเกลอะไร โดยจะเริ่มจาก Minor Major Dorian Mixolydian Phrygian Harmonic Minor Minor Pentatonic แล้วก็ Major Pentatonic ครับ เดี๋ยวผมลองเป็นเจ้า Phrygian แล้วกันครับผม อะไรประมาณนี้ครับ เล่นออกมายังไงก็จะเป็น C Phrygian นะครับผม ทีนี้ปุ่มต่อไปก็จะเป็นปุ่มบวกลบ octave ครับผม ตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ครับผมต่อไปเป็นปุ่ม Shift ครับ ปุ่ม Shift เนี่ยจะเป็นปุ่มที่จะพาเราไปยังฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในเจ้าตัวนี้นะครับ ที่มีมากมายเลย ก็จะเป็นทางลัดที่จะพาเราไปครับผม ปุ่ม Setting เป็นปุ่ม Setting ที่หน้าจอนะครับผม ส่วนหน้าจอนี้เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ครับผม ไว้บอกค่าสถานะต่างๆนะครับผม ปุ่มต่อไปเป็นปุ่ม Track ครับ เอาไว้เลื่อน track ในโปรแกรมทำเพลงของคุณนะครับผมว่าเราอยู่ track นี้จะไป track ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม ปุ่มต่อไปชื่อว่าปุ่ม Navigation Mode ครับผม เอาไว้ค้นหา Sample หรือว่า Preset ต่างๆในโปรแกรมนะครับ ปุ่มต่อไปเป็น Fix Chord ครับ Fix Chord เนี่ยมีหน้าที่ในการเก็บคอร์ดที่เราต้องการจะเล่นไว้นะครับ ถ้าพูดแบบนี้อาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูดีกว่าครับผม ผมกด Fix Chord พามกดค้างนะครับ ผมจะกด C major ธรรมดา ทีนี้ถ้าผมกดโน้ตไหนขึ้นมาอีก มันจะกลายเป็น major ให้ครับ อะไรประมาณนี้ครับผม ปุ่มต่อไปเป็นปุ่มปรับ pad ขึ้นลงครับ คือเจ้า pad ตรงนี้อะครับ เราจะเห็นมันมีทั้งหมด สิบหก ตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถปรับขึ้นลงได้เป็น สาม ระดับครับ เท่ากับว่า สิบหกคูณสาม เจ้า pad ตรงนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบแปด pad เลยครับผม อ่า ทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็น knob ครับผม knob ไว้ปรับพารามิเตอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็ยังช่วยปรับเจ้าตัว Arpeggiator ได้ด้วยครับ มีทั้งหมด แปด knob ครับผมส่วนถัดไปจะเป็น device select นะครับ เอาไว้เลือก device ในโปรแกรมทำเพลงของคุณ แล้วก็ device lock เป็นปุ่มที่เอาไว้ล็อก device ล่าสุดที่คุณเลือกนะครับผม ปุ่มถัดไปมีชื่อว่าปุ่ม scene launch ครับผม ส่วนปุ่มถัดไปเป็น stop solo mute ครับ เอาไว้ควบคุมตรงตัว pad นะครับผม ปุ่มถัดไปเป็น capture MIDI ครับ เป็นระบบที่สมมุติว่าเราไม่ได้กดอัด MIDI ที่เล่นล่าสุดนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยเขาจะจำได้ครับว่าเราเล่นอะไรไปแล้วบ้าง แล้วเขาจะโชว์ให้เราดูครับ ต่อไปเป็นปุ่ม Quantize ครับผม เป็นปุ่มที่เอาไว้ขยับโน้ตให้ไปที่ grid นะครับ snap to grid ครับผม ปุ่มถัดไปเป็นปุ่มคลิกครับ เป็นปุ่มที่เอาไว้เปิดปิด metronome นะครับผม ปุ่มถัดไปเป็นปุ่ม undo ครับผม undo เลยอะครับที่ทุกคนรู้จักกันเลย ส่วนถัดไปก็จะเป็นปุ่ม play stop record แล้วก็เล่นวนนะครับ เป็นปุ่มที่เอาไว้ควบคุมโปรแกรมทำเพลงของคุณครับผม เดี๋ยวเราจะมาโชว์การใช้งาน pad คร่าวๆนะครับผม ทีนี้ก่อนที่จะใช้งาน pad นะครับ ตอนแรกเสียงกลองจะมาอยู่ที่ริมครับผม ถ้าเราจะเปลี่ยนมาใช้งานที่ pad เราจะกด Shift แล้วก็ drum ครับผม เราก็จะได้ อะไรประมาณนี้ครับผม โอ้โห กดมันมากเลยนะครับ dynamic ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมตามที่เรากดลงไปเลย ทีนี้ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันครับผมก็คือ Sustain ยู เอส บี แล้วก็ MIDI out ครับผม ฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้ครับผม จากที่ผมได้ลองใช้แล้วมันเยี่ยมไปเลยครับผมใช้สนุกมากมันมือมากเลยครับ เข้ามือมากเลย ใช้งานได้หลากหลายครับ คุ้มค่ามากเลยครับผมชาว Ableton Live นะครับผมผมแนะนำเลยนะ ห้ามพลาดเลยครับตัวนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจจะเข้ามาลองสินค้าตัวนี้หรือตัวอื่นๆ สามารถเข้ามาลองได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ครับผมตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ ใกล้ๆ มหาวิทยาลัย เอ แบค หัวหมากนะครับเยื้องๆกับสนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถานนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ contact ด้านล่างตามนี้เลยครับอยากทำท่านี้มานานแล้วครับชีวิตนี้ตามนี้เลยครับ นี่เลย สุดยอดครับวู้สำหรับคลิปหน้าจะมีสินค้าอะไรมารีวิวกันอีก อย่าลืมติดตาม Millionhead Pro-Audio นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไหลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ